สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้จะมาเล่าถึงผลผลิตของ Yellow การบัญชีนะฮะเราเคยมีพนักงานคนหนึ่งนะฮะที่เขาเป็นเพื่อนกับคุณเฟิร์นเขามาทำงานกับ Yellow เมื่อประมาณ สาม ปีก่อน ก็คือตอนนั้นยังเรียนไม่จบปวชเลย คุณเฟิร์นก็ดึงเพื่อนของเขาเนี่ยมาทำงานด้วยวัยเดียวกันอายุประมาณสักสิบแปดมาทำงานกับ Yellow ตอนที่ทำงานตอนนั้นเพื่อนคุณเป็นไงบ้างเอาไม่ต้องเพื่อนคุณอ่ะคุณกับเพื่อนคุณลักษณะการทำงานทำอะไรบ้างนะตอนที่อยู่ที่ Yellow ตอนนั้นอ่ะ
โอ้
เมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นทำหลายอย่างค่ะ
อืม
เอ่อ ก็ Yellow
ล้างจาน
อ่ะจัดอบรมไงก็ต้องมีดูแลลูกค้าก็ต้องมีจานชามใช้ทำความสะอาดห้องอบรมใช่
อ่า เสิร์ฟอาหารต้อนรับลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์
ลงทะเบียนอะไรทุกอย่างปกติรวมอ่ะที
ส่งเอกสาร
เอ ก็ยังตอนนั้นก็ยังมี
ส่งไปรษณีย์
ใช่ส่งไปรษณีย์
แล้วก็งานหลักๆของเขาที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็คือ
ทำบัญชีส่งภาษ
ทำบัญชีแล้วก็ยื่นภาษีตอนที่เขาทำงานกันเนี่ยเมื่อตอนนั้นนะนะที่เขาทำงานเขาก็ไม่ได้ทำงานแบบดีหรอกก็คือทำงานผิดทำงานถูกโดนด่าเป็นประจำ
ี ใช่ทำผิดทำถูก
นะก็ด้วยวัยยังน้อยแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำงานแบบแนวอาชีพจริงๆอ่ะดังนั้นก็มีโอกาสที่จะโดนด่าอยู่เยอะๆก็ทำผิดเยอะใช่ไหม
ตอนนั้นนี่ถือว่าเป็นตัวแบบตัวป่วนออฟฟิศเลยนะ คือแบบทำให้อาจารย์ต้องปวดหัวมานั่งคิดค่าปรับภาษี
เออนะเราก็ปวดหัวอยู่กับเรื่องราวที่เขาทำงานอยู่แล้วก็ทำได้ประมาณปีครึ่งอ่ะมีเสิร์ฟน้ำด้วยนะฮะวันนี้เรามาสั่งอาหารกลับบ้านนะฮะช่วงที่รอก็เลยอัดคลิปซะเลยดีกว่าไหนๆเอากล้องมาด้วยหลังจากเขาทำงานกับเราได้ปีครึ่งแล้วเขาก็ลาออกไปไปทำงานอยู่กับบริษัทแห่งหนึ่ง
ค่ะ อ่าเขาก็ได้งานใหม่เลย
ซึ่งตอนที่เขาไปทำงานเนี่ยเชื่อไหมว่าบริษัทแห่งนั้นรับเขาเข้ามาทันทีเลยโดยที่ไม่ได้พิจารณามากเพราะรู้ว่ามากับเคยทำงานมากับ
Yellow
Yellow
มีความรู้เรื่อง Express ด้วยตอนนั้นที่บริษัทอยากได้
เออก็ไปทำงานกับที่นั่นที่นั่นก็ให้เงินเดือนแล้วก็เขาก็ทำงานทำงานที่นั่นได้ปีหนึ่งผมกดเจอโควิด สิบเก้าบริษัทแห่งนั้นปิดปิดกิจการกระทันหันเลย
ต้อง กระทันหันเลยใช่ โดยที่เขาไม่ทราบล่วงหน้าด้วยนะ เขาเพิ่งมารู้ก่อนวันที่บริษัทจะปิดแค่ไม่กี่วันน่ะ เรียกคุย เรียกคุยส่วนตัว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ้างออก
หมดเวลาของการทำงานของคุณแล้วเพราะว่าบริษัทไม่มีรายได้
ต้องโดยที่เขาไม่รู้ล่วงหน้าเลยใช่ว่าเนี่ยอยู่ดีๆเขาจะถูกจ้างออกแล้ว นี่คือพูดสิ้นเดือนนั้นก็คือจ้างออกสิ้นเดือนนั้นเลย
เซอร์ไพรส์เลยในช่วงโควิด
เซอร์ไพรส์เลยใช่
สิบเก้านะฮะ แต่ช่วงวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสของเขาคือถ้าเกิดไม่มีโควิด
อ่า
สิบเก้า เขายังทำงานที่นั่นต่อไปก็เป็นพนักงานแบบทำงานประจำอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่มันเป็นยังไงชีวิตของเขาหลังจากที่
หลังจากโดนจ้างออก
ถูกให้ออก
อ่า
แล้วคนส่วนใหญ่ก็ตกงานกันแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับภาวะที่เกิดขึ้นเดือดร้อนไหม
เขาเดือดร้อนนะแต่ว่าแต่ว่าเพราะด้วยความที่เขาแบบขยันทำงานแหละนิดนึงความรู้ทางบัญชีก็พอมีอยู่บ้าง
อืม เออ
ตอนนั้นก็เลยโทรกลับไปคุยกับ
ในเก่า
นายเก่าที่รู้จักคนหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจแบบเหมือนขายของอยู่อ่าขายของชำทั่วไปทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยกลับมาหาพี่สิพี่กำลังต้องการพนักงานทำบัญชี
ขายสินค้าอ่าอ่า โอ้
ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็พ่อของเขาเนี่ยเปิดเป็นคลินิกเอกชน
พ่อของใคร
พ่อของพี่ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นเจ้านายเก่าเนี่ย เปิดเป็นคลินิกเอกชนเล็กๆอยู่
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมาทำบัญชีให้ร้านพี่นะ
อ่า
แล้วก็มาทำบัญชีให้กับคลินิกเอกชนของพ่อพี่ด้วย
อืม ได้สองที่
ได้สองที่
จากคนมีความเชื่อมั่นว่าเป็นคนขยันทำบัญชีเป็นยื่นภาษีได้
ใช่ค่ะ
จากเดิมที่เป็นคนโนเนมที่แบบว่า Yellow บอกว่าทำงานโดนด่าผิดตลอดแต่ผลปรากฏว่าหลังจากที่อยู่กับ Yellow ได้สักพักหนึ่งผลผลิตของ Yellow กลายเป็นว่าเป็นที่ต้องการของท้องตลาดไปแล้วสถานประกอบการอยากได้เขาไปทำงานตอนนี้ในช่วงที่คนอื่นตกงานเขากลับมีงานอิสระอยู่ด้วยกันสองงานถูกไหมเป็นงานทำบัญชียื่นภาษีฮะซึ่งก็ผมก็ยินดีด้วยนะเพราะว่าคนที่มีความสามารถก็จะถูกจ้างอยู่แล้วไม่ต้องไปเดินหางานอะไรให้มันเหนื่อยนะคนก็ปากต่อปากพูดถึงกันก็หางานไม่ยากถ้ามีความสามารถนะอันนี้คลิปนี้ก็จะมาบอกว่านี่ก็เป็นที่น่าชื่นชมของผลผลิตของ Yellow นะมาทำงานกับ Yellow ในช่วงปีครึ่งไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไปได้ทำงานบัญชีอิสระแล้ว
อืม
ในช่วงที่คนอื่นเขาบอกว่าต้องเอางานไปทำที่บ้านเพื่อนของคุณคนนี้ก็กลายเป็นว่าไปทำ Work From Home เหมือนกับชาวบ้านเขาด้วย
ต้อง
มีคนยอมจ้างให้ทำแบบ Work From Home ไม่ต้องเดินทางไปเช้ากับเย็นเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยวัยตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วโอ้ว้าว
เขามีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหมคะ คือแบบว่าคืองานโยนมา ต่อให้เขาไม่รู้ว่าเขามีประสิทธิภาพมากไหมในการทำ แต่เขาก็คือเหมือนแบบต้องการพัฒนาตัวเองไปด้วยในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาได้รับ
เขาก็เลยได้มีโอกาสได้รับโอกาสนั้นในช่วงวิกฤตที่คนอื่นอาจจะพวบหรือว่าเจ็บปวดหนักแต่เขาอาจจะเจ็บปวดแบบนิดๆเท่านั้นเพราะว่ามีความรู้มีความสามารถและเป็นที่ต้องการของท้องตลาดก็ได้งานไปง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค